สวัสดีครับทุกๆคน ท่านผู้ชมทั้งหลายที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็พบกับผมเหมือนเดิมนะครับ ที่รหัสรองของผมนะครับ ก็ ตัวนี้ไม่แปลกใจหรอกครับว่านี่มันรหัสรองผมเองนะครับ ก็ นี่มันจะมารีวิวเจ้าตัว Centurion 1 ผู้ดีอังกฤษ ที่โคตรเหมือน Heavy เลยครับสำหรับระดับ 8 นะครับ ก็โหไม่รู้จะเล่นคันไหนดีครับอาทิตย์สัปดาห์นี้ก็เล่นเจ้านี่แล้วกัน เพราะว่าไหนๆจะไปเซน7/1คือจะพ้นมันอยู่แล้วก็เล่นเจ้านี่ก่อน จากลาก่อนแล้วกันเนาะ โอเค เรามาดูประสิทธิภาพก่อนแล้วกันนะครับ เจ้าผู้ดีอังกฤษเอาไว้ไหนนึงนะโอเค เจ้านี่โดยประมาณ จะ เกราะค่อนข้างจะเหมือนมัน MT จริงๆนะแต่ว่าความเร็วนี่โคตร HT เลยครับผมบอกเลยครับ Heavy Tank ครับวันนั้นนะ นี่ดูแรงม้ารู้สึกจะต่ำนะน้ำหนักเยอะด้วย ก็ความเร็วสุดได้แค่40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดูความเสียหายซะก่อนนี่ประมาณนี้ครับ ก็มันไม่ค่อยแรงมากกับปืนท็อปเนี่ย แต่การเจาะเกราะโอเคครับ 12.53 นัดนี่คือผมใส่ไอเทมช่วยนะครับ ก็ช่วยได้บ้างนะ เอ๊ะผมใส่ไม่ครบเหรอเนี่ย เออช่างเถอะใส่แค่นี้แหละแปลว่าเดี๋ยวผมจะเข้าไปส่วนของแอปนะครับ เจ้านี่มีความหนาตรง เกราะตัวถัง 76อะตรงนี้ 110 นะครับ มีความหนาตรงป้อมปืน 165 ซึ่งค่อนข้างจะแข็งเลยทีเดียว มีตรงส่วนนี้ 200 Space Armor ตรงนี้ก็ 101 โอเค ถือว่าหนา มีตรงส่วนนี้ซึ่งหนาแค่ 11 กับหม้อแสนบางนะครับ 112 นะครับ แต่มีความพิเศษคือมุมกดมันค่อนข้างจะเยอะอยู่ถ้าประมาณ 10 นะครับ อาจจะน้อยมาจากโคเมตหน่อย ซึ่งโคเมตน่าจะมุมกดประมาณ 15 นี่ลดลงเหลือ 10 ครับ ก็จริงๆอยากได้มุมกด 15 เหมือนเดิม เพราะว่าตัวถังมันใหญ่ขึ้น มันยาวขึ้นจริงๆเนี่ยแบบเกาะข้าง 51 เองแล้ว แต่มันก็มี Space Armor มาช่วยได้นิดนึงหนา 6 ก้นไม่ต้องพูดถึง เจ้านี่มีความพิเศษยังไง ถ้าเจอเมื่อเจอ S3 แน่นอนว่ามันเขียวเขียวมาก เกาะข้างก็เกาะข้างจริงอะมันเหมาะจะทำ SS อยู่นะครับ เพราะว่าเกาะมันแทบจะเกาะข้างมันแทบจะทำ SS ใส่ได้ทุกคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยานมีค่าหรืออะไรอาจจะไออยู่อะไรปืน BL10 เนี่ย เห็นไหมมันทำมุมก็ได้ แต่แค่มีตรงส่วนเครื่องยนต์นี่มา ซึ่งมันก็อย่าเล่นทำมุมบ่อยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ยิงหรอกเขาจะยิงป้อมคุณนะครับโอเคว่าอย่าไปพูดเลย เราเป็น MT อย่าไปเล่นทำมุมงั้นโอเค ถ้าไม่จำเป็นโอเค ก็เป็นว่า ถ้าเป็น HT ปกติก็ แป๊บหนึ่งนะโอเคก็จะยิงได้ยากไอเดียวส่วนป้อมนะก็คันนี้จะมีได้เปรียบตรงเนินเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยครับได้เปรียบสุดๆทำมุมก็พอจะได้แต่ผมไม่ค่อยแนะนำให้ทำนะปืนนี้ก็จะเบาเลยทีเดียว ไม่ต้องไปพูดถึงการเจาะเกราะของปืนเท่าไหร่ก็ปืนก็เจาะใช้ได้เลยทีเดียว สามารถเจาะเกราะหน้า S3 ได้เลยทีเดียว ถ้าจะเจาะรุ่นพี่ STI หรือ IS8 เนี่ยก็พอยิงได้นะครับ ก็ถือว่าเจาะดีดีเลยครับ เนี่ยถือว่าดีมากเลยทีเดียว สำหรับ tier 8นี้ก็ถือว่าเป็น MT ที่ถือว่าเจาะดี มากๆเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับเข้าเรื่องนะแล้วมันก็ป้อมนี้ก็หนาพอจะทนปืน tier 9แบบเขาเรียกอะไรปืน tier 10ได้พอสมควรเนี่ยยัดลูกฮีทมันก็โอเค พอจะดูดได้บ้างนะครับอ่ะโหนานแล้วมา เราไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ตอนนี้ผมเปิดโหมดอะไรนะเขาเรียกนะโหมดชิงความเป็นใหญ่นะครับเพื่อจะรับภารกิจไปในตัวนะครับ ก็เล่นไหนก็เล่นอู้ ขึ้นอยู่กับ map นะครับว่าเราจะเล่นยังไงแน่นอนว่าผมต้องเล่นอูดาวเป็นหลักเพราะกันเนี้ย มันมีความแข็งที่ป้อมปืนอย่างเดียวนะครับกับมุมกดนะนอกนั้นจะไม่มีอะไรดีเลยมันโคตรเหมือน HT เลยก็ เอาง่ายดีอะปืนก็เบา เกราะก็บางที่ตัวถังนะป้อมปืนก็โอเคนะป้อมปืนพอจะกันอะไรได้บ้างเยอะอยู่ แต่ ดูความเร็วแล้วกันว่ามันเร็วไหม เร็วจริงๆเร็วโคตรๆกูประชด เร็วจริง โห HT ยังวิ่งไวเร็วกว่าเลยอะ ความเร็วค่อนข้างจะคงตัวสำหรับอังกฤษนะครับก็ ถ้าจะเหยียบเท่านี้ก็เท่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ถือว่าเป็น MT ที่ช้าที่สุด คือเป็น MT ที่ช้าที่สุดในระดับ8แล้วนะครับผมว่านะครับ เนี่ยมันค่อนจะช้าเลยทีเดียวแต่ความเร็วค่อนจะคงตัวเวลาเลี้ยวก็ความเร็วไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ซึ่งก็เป็นข้อดีบางส่วนซึ่งผมก็ไม่ค่อยอยากจะพูดถึงเป็นข้อดีเท่าไหร่ แหมไอ้นี่วิ่งมา spot แล้วหนีอ่ะไม่มีทาง ว้าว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  เฮ้ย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  อ้าวอ้าวอ้าวเล่นเหรอเล่นเหรอ ไม่รู้ซะแล้วเราเป็นใครอือหืออือหือโอ้โอ้โอ้ ลาก่อน นี่ที่ผมไม่โผล่นี่สาเหตุนึงคือผมกลัว แน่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 นี่ เรื่องความแม่นมันจะให้อังกฤษได้เลยครับเพราะความแม่นมันสูงมาก โอ้ยทำไมรู้สึกแหลกๆไงไม่รู้นะข้าพเจ้าคงไม่ได้คิดเองนี่แน่ ไปเลย ว่าศัตรูพวกนี้น่าจะกระจอกนะครับ เรื่องความแม่นไม่ต้องพูดถึงเขายิงไม่โดนครับฝ่วย เรียบร้อย เฮ้ยทำมุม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  ไม่ทำมุมทำมุม โถเรื่องอะไรทำมุมอะ ไปแล้ว ที่ไปไม่ใช่เหรอครับมันมีเล่นข้างครับ ก็ โอ้โหใครยิงก็ไม่รู้นะโคตรจุกเลย เจ้า RHM หรือไม่ก็ Ice นี่แหละครับก็ คันนี้ค่อนตัวถังก็จะใหญ่นะเป็นข้อเสียยิ่งใหญ่ของรถถังคันนี้เลยก็ เป็นเขาเรียกข้อเสียที่ผมไม่ค่อยอยากจะได้เท่าไหร่ โดน HE ไป ผมบอกแล้วไงว่าปากิจมันค่อนจะแม่นนะเรื่องความแม่นปืนไว้ใจเขาได้เลยเรื่องความแม่นปืน ซึ่งเจ้านี่ก็เป็น MT ที่ยิงเบามากเบาที่สุดในสายด้วย เป็นเกาะบางช้าแล้วยังจะอะไรอีก โอ้โห what the fuck อะไรเนี่ยอะไร มา โอ้โหแย่งกันใหญ่เลยไม่เป็นไรผม2คิวพอใจแล้วโอ้ my god อะไรเนี่ย แย่แย่โอ้ โอเคเจ้านี่ก็ โอเค ก็เป็นการชนะที่สวยงามแล้วผมก็ได้เก็บคูณ2มาในตัวด้วยซึ่งก็เจ้าเนี่ยประสิทธิภาพค่อนจะดีเลยทีเดียวสำหรับการเจอระดับเดียวกันแล้วถ้า ว้าว T54 Mod 1ครับ T50 First Prototype นะอ่ะเดี๋ยวผมขอพูดถึง T50 First Prototype นะครับราคาตอนนี้มันลงขายอยู่ 1,050 บาทนะครับแต่ว่าผมยังมีตังค์ไม่พอนะถ้าใครอยากจะบริจาค ถ้าใครมี True Wallet และอยากจะบริจาคให้ผมนะตอนนี้ผมขาดอยู่ประมาณ400 นิดๆนะครับเพื่อจะซื้อเจ้า T8 First Prototype มารีวิวนะครับก็ผมยังขาดตังค์แล้วใครอยากบริจาคก็บริจาคมาได้ทาง True Wallet นะครับเดี๋ยวผมจะเขียน เบอร์ไว้ใต้คลิปครับถ้าใครอยากโอนมานะครับ นี่ผมต้องเรียกร้องเงินจากอะไรคนดูเลยไงเนี่ยครับก็ขัดตอนนี้ขัดสนนะ โอ้โหจริงๆเราควรจะอยู่บนเขานะแต่เล่นลงกันหมดแล้วผมอยู่ข้างบนคนเดียวแล้วโดนลุมนี่ ทีมนี่แบบว่า ทำไงได้เนาะตามสภาพไปมา ไม่ตื่นเร็วๆตื่นเร็วๆ เร็ว สังเกตไหมเขาว่าวิ่งช้า SCA 1อีกนี่ขนาดผมอัพเต็มนะเนี่ยเขานั่นเขาอัพได้เต็มหรือเปล่าโอ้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 บีบีบี ใครมาอ่านยึดฐานวะ เฮ้ย อวย โคตรเป่งเลย ผมก็ไม่ช่วยท่านอยู่ รอผมก่อน รอผมก่อนรอผมก่อน ยิงมายิงดิ ถอยไป ไม่ถอยอีกโอ้ย ยึดไปก่อนแล้วกัน ว้าว โอ้โอ้โอ้เกาะโคตรเฮฟวี่เลยโอ้ แหมตูดดันสะท้อนอีก บอกได้คำว่าอวย ทำไมผมแหลกๆไงไม่รู้นะ ผมคงไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ไม่ทำไมยิงสะท้อนวะ ว้าว tier 4 first 1ก็ไม่ได้หนาเลยนี่หว่าแหมยิงข้างหน้ายังเข้าเลยแต่ก็อย่าประมาทนะครับก็เจ้านี้ก็ค่อนจะเกาะหนาเลยทีเดียว เนี่ย ช่วย first mod อยู่ฟวย นี่แน่ไม่ ข้าจะไม่ให้เจ้าได้สำเร็จข้าไม่ให้เจ้าได้สำเร็จแน่ไอ้พวกคนไทยทั้งหลายมา เอาไปกิน สังเกตไอ้ถกอันนึงนะ นี่เดี๋ยวผมจะทำให้ไอ้สุกหัวร้อนให้ดูนะครับโอ้ยทำไมแหลก โอ้ โอ้ยทำไมแหลกอ่ะ โอ้ย No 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 เฮ้ยเล่นเพลินได้ไป4 คิวแล้วเนี่ย เห็นปิงต่ำๆงี้ทำไมผมแหลกก็ไม่รู้นะครับก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกันนะ โคตรเพลินเลยไปทางนู้นสิฟ้า What โอ้โหชนะเฉยเลยอ่ะ โอเคถือว่าได้ภารกิจฟรีได้ไป5 คิวเลยทีเดียว แต่ทำไมผมไม่เข้าใจทำไมมันแหลกๆนะแล้วทำไมมันต้องมีขึ้นรูปนั้นด้วย เสียงเปลี่ยนไปเลยโอเคก็ ถือว่าเอาภารกิจฟรีไปกันเนาะก็เดี๋ยวผมจะเล่นทั้งหมด4รอบนะครับตามกฎปกติของผมเลยนะก็4รอบนะครับส่วนที่54 First ตัวไทยนะครับผมจะพูดอีกรอบนะครับก็ใครอยากจะช่วยบริจาค ใครมี True wallet แล้วมีเงินสักประมาณ400กว่าๆนะครับก็ตอนนี้ผมก็มาขาดแคลนเงินอยู่นะครับก็ ถ้าใครมีจิตศรัทธาก็บริจาคมาได้ครับเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ใต้คลิปนะครับนี่ผมแบบ สงสารตัวเองไงไม่รู้ คือ T54 First ตัวไทยผมก็อยากรีวิวนะครับเกาะมันก็จะแข็งเลยทีเดียว ผมตัดสินใจจะตามเขาแล้วผู้เล่นคนอื่นไปนะผมไม่ชอบโซโล่นะครับคันนี้ต้องเข้าใจได้ครับว่าคันนี้มันเป็นเหมือน heavy tank นะครับดังนั้นถ้าศัตรูดันกวนตีนแบบว่าอะไรอะมาทางนั้นหมดแล้วแบบคือผมจะหนีไม่ทันเลยพูดง่ายๆรถถังที่แบบว่าความเร็วนี่ถ้าหนีทันนี่ผมให้แบบว่าให้ดาวไปเลยเอาไปเลย5ดาวซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าความเร็วคันนี้มันก็จะตาม นี่ผม ไม่ KV5 นายทำอย่างนั้นไม่ได้ ไม่ ฟรวยกูจะขัดขวางกันที่ถัง KV5 เว้ย ขัดขวางไม่ มึงจะเอาของขวางอะไรหนากูยิงลำบาก ไม่มีใครช่วยยิงกูเลยเหรอมาช่วยหน่อยจัดการ KV5 หน่อยแอลฟวยเอ้ยยึดฐานสำเร็จซะละ เฮ้ยช่วยนี่หน่อย โอ้โอ มึงไม่เกี่ยวเซ เอ้ยฟังบีเคมึงไม่เกี่ยว มึงไม่เกี่ยวเด้ มาทางนี้กันหน่อยสิฟ้า โอ้ยยังยิงทันอีก โอ้ยโอ้ย ผมบอกเลยทีเดียวว่า เกือบตาย ไอ้ฟักเอ้ย ไม่ตาย โอ้ย ตาย ไอ้จอยเดอะดาร์กไซ โอ้ยเกือบไป ก็บอกแล้วว่าเกาะมันกระดาษมากครับแบบ tier 7ยิงยังเข้าอ่ะยิงยังไงก็เข้าอ่ะถ้าไม่ติดตีนจริงๆนะครับก็ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็ ก็ชิวๆกันไป ผม มีเวลาให้เล่นอีกรอบมันก็ เจ้าตัวนี้ก็ถามว่าเล่นยากไหมก็ถ้าอยากรู้นะก็ไม่ยากมากครับตัวเนี้ย มันจะยากตอนสต็อกเนี่ยครับตอนที่แบบว่าเริ่มต้นแบบไม่ดีใจเลยนั่นน่ะยากมากครับเพราะปืนมันเจาะใครไม่ค่อยเข้าเลยครับปืนจากโคเมตนะครับ แต่ถ้า top แล้วก็ถือว่าสบายขึ้นแบบเขาเรียกอะไรชิลขึ้นเยอะพอสมควรเลยนะครับ ไลท์ต้องบอกว่าไลท์เลย ถ้ามึงไปซ้ายนี่กูเกลียดเลยเนี่ยเพราะว่าที่โล่งขนาดนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ โหแล้วเหมือนโดนทิ้ง ช่วงนี้T54 first mod กำลังฮิตนะครับ ไม่ first prototype นะครับ mod หนึ่งมันแค่ชื่อป้อมเฉยโอเคก็ ไปดีกว่าเร็วๆวิ่งเร็วสุดแล้วเนี่ย เป็น MT เชี่ยอะไรวิ่งโคตรช้าเลย ช้า ATA 1เยอะ ผมก็ไม่เข้าใจนะว่า ถ้าเซนเนีย7-1จะโอเคขึ้นหน่อยนะเพราะแรงม้ามันปรับเพิ่มพอสมควรเลย รักษาฐาน C สิฟะ กูมีหน้าที่แค่มายึดฐาน B ไม่ขอยึดด้วยสิ โอ้ no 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 ยึดได้แล้ว ส่วนที่เหลือก็เอาตัวรอดกันแล้ว เดี๋ยวนึงนะ พอดีว่าเป็นสายตุ๋ย สายตุ๋ยสุดยอดด้วย นี่ อะไร มึงทำได้เหรอ มึงยิงผ่านได้เหรอ มึงทำแบบกูไม่ได้ มึงไม่ใช่อังกฤษ <laughs> มึงไม่ใช่อังกฤษ ปืนกูมมเล็กด้วย ถ้าปืนมมสูงกว่ามึงกูจะไม่ไหวนะ เดี๋ยวนึงนะ ต้องไปช่วยฝั่งนั้นก่อน ผมคาดว่าศัตรูน่าจะฝั่งมันทั้งหมด งั้นผมจะลุมนะครับ no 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 เซน ผมว่าเซนน่าจะไม่อัปเกรดนะครับ เขายังไงไม่รู้นะ ไปใครล็อกตีนไว้ ไม่มีทาง เนี่ยเขายังจะทุลังยึด เดี๋ยวเจอไป ยังจะกล้ายึดอีก มึงถามจริง มึงกล้าได้ไงวะเนี่ย ถามจริง มึงกล้าได้ไง กล้าเหรอ กล้าไป กล้าก็ตายไป โจมตีโว้ย เร็ว อยากจะชนะต้องยึดฐาน ยึดไปเลยนะ ไม่ยึดแล้ว มา อายุ251 นี่ หนึ่งนะ ถ้ายังจะทันขอ HE เถอะ ขอในเธออยากแท้ โอ้โอ้เชี่ยอะไรอ่ะ ล็อกตีนไว้เลย <laughs> สุขสันต์เว้ย โคตรสุขสันต์เลย ยิงสิเฮียเร็วๆ ยิง ยิงเร็วๆ ไม่มีเวลาให้มึงทั้งวันนะ ยิง ยิง ช้าจังวะ ช้า มา จะสู้ครับ ผมผู้ดีอังกฤษนะ โอ้โอ ชิบเป่งแล้ว โน อุ้ย เกือบตายรอดครับ เขารอดด้วย โอ้โห โอเค ภารกิจผ่านมีอีกอันหนึ่ง โอ้ ได้สิ่งของใส่ โอ้โห โอเค เอาเป็นว่านี่ อัปเดตใหม่ก็ได้ของสิ่งนี้มาด้วย รับเก็บไว้ แล้วก็เปลี่ยนเป็นไอเทมที่เราใช้ได้ ตอนนี้อะไร โอเค ได้ไอเทม โอเค ก็ทั้ง4รอบนี่ก็โดยประมาณชนะทั้งหมดครับ ขณะผมเล่นก่อนหน้านี้ยังชนะเลย ก็แพ้บ้างเป็นธรรมดา โอ้โห นี่ดวงขึ้นนะ โอเค ก็ชนะทุกรอบอะก็เจ้านี่ถือว่าโอเคแล้ว ถ้าเล่นได้นะ ถ้าทนกับสต็อกได้ถือว่าโอเค เป็นสายที่ใช้ได้ ถึงแม้ความเร็วจะต่ำที่สุดใน MT เลยก็ตามผมว่านะ แต่ดีหน่อยที่ FV 4202 มัน buff ความเร็วขึ้นมาให้เร็วขึ้นสูงสุด 50 แล้ว ซึ่งก็ทำให้ทันคนอื่นก็ถือว่าดีมากทีเดียวสำหรับคลิปนี้ขอจบไปแล้วครับสำหรับท้ายคลิปที่ผมจะพูดก็คือใครอยากบริจาคคือ wallet พออ่ะงั้นดีถือว่าได้ยินในคลิปแล้วก็คลิปนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับคลิปหน้า จะเป็นคันไหนนะครับ ก็มาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ yeah โอ้